สวัสดีครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ Secret Town นะครับเซิร์ฟวันนี้จะเป็นเซิร์ฟ mod นะครับฐานข้อมูลคนเล่นนะครับ200 บวกเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่น FiveM เวอร์ชันมือถือนะครับต้องนี่เลยนะครับ FiveM เวอร์ชันมือถือนะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมก็ก่อนไปชมคลิปก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง BMK กันด้วยนะครับจะได้พาคลิปใหม่ๆนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาที่เริ่มเกมแล้วนะครับจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทุกคนนะครับ กด play เข้ามานะครับผมเขาก็จะให้เราเลือกตัวละครนะครับผมจะมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับเราก็เลือก skin นะครับผมแล้วก็ตั้งอายุนะครับว่าเราจะเลือกอายุอะไรของเป็นIC นะครับทุกคน โอเคนะครับแต่เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับกดเลยนะครับเลือกเพศชายก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์กันแล้วนะครับผมสำหรับ เซิร์ฟเวอร์ Secret Town นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเด็กใหม่ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูฐานข้อมูลผู้เล่นก่อนนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าคนเล่นแบบเยอะมากนะครับ200บวกเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะโอเคนะครับเข้ามาที่กระเป๋าเลยนะครับกด Y มานะครับผม นะครับ เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะให้ทุกคนเปิดของนะครับเปิดของเด็กใหม่นะครับผมเปิดมาเลยนะครับของก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผมก็ดูนะครับได้เงินสด 5,000 เงินในบัญชี 5,000 นะครับโทรศัพท์มือถือ1เครื่องนะครับได้รถส่วนตัวนะครับ1คัน5กิโลนะครับผม นะครับจะเป็นรถโลนะแล้วก็ได้อาหารนะครับตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วเข้ากระเป๋ามาอีกทีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กันนะครับ จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะกดใช้งานเลยนะครับ โทรศัพท์ก็จะเหมือน iPhone ประมาณนี้นะ สามารถใช้งานได้นะครับเรียกแท็กซี่ได้ด้วยนะครับโทรหาตำรวจหมอนะครับดู GPS แล้วก็ทั่วทวิตได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เบิกรถนะครับเป็นรถเด็กใหม่ที่เขาให้มาคนละ1คันนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่ครับได้รถคนละ1คันแล้วนะครับทุกคน ก็สามารถนำไปทำงานได้นะครับถ้าก่อนจะไปทำงานนะครับให้ทุกคนนะครับทับ GPS นะครับผม นี่นะครับ ทับ GPS เลยนะครับผมก็จะมีงานอาชีพเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับงานอาชีพเยอะแยะมากมายเลย เราก็เลือกงานที่เราอยากจะไปทำได้เลยนะครับถ้าก่อนจะไปทำงานนะครับผมแนะนำให้ทุกคนซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับผม มาที่ร้านค้านะครับที่จุดเกิดนะครับเข้ามานะครับมันจะมีกล่องสีแดงนะครับให้เราซื้อไปเลยนะครับมันจะทำฟาร์มงานได้ทุกอย่างเลยนะครับหรือว่าใครจะซื้อแยกก็ได้นะครับทุกคนแต่ผมแนะนำให้ซื้อกล่องแดงไปละกันนะครับมันจะทำงานได้เกือบทุกงานเลยนะทุกคนนะครับแต่ว่าเลื่อยต้องซื้อนะครับต่างหากละกันนะครับผมนี่นะครับเราก็มาดูได้นะครับผม นี่ร้านค้านะครับ เลือกไปสักอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผม เงินก็มีอยู่ประมาณ10,000ที่เขาให้มานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอาชีพเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บองุ่นนะครับทุกคนนี่แล้วก็กดทำไปเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูงานอาชีพต่อไปกันเลยงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บแอปเปิลนะครับทุกคน แล้วก็กดเก็บไปเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับงานอาชีพนี้ก็น่าเป็นอาชีพเก็บหอยนะครับผม นี่นะครับหอยปากมันอ้าอยู่นะครับ ทุกคน เก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอาชีพต่อไปกันเลยนะครับอาชีพค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกคนในงานอาชีพขุดเหมืองนะครับ มันจะมีทั้งเหมืองหนึ่งแล้วก็เหมืองที่2นะครับผมเหมืองที่2คนน่าจะขุดเยอะนะครับโอ้โหดูด้านหลังนี่เต็มไปหมดเลยนะครับผม แหมฟาร์มก็ดีจริงๆนะครับ โอเคนะครับผมแล้วงานอาชีพนี้นะครับแปลกใหม่นะครับ เป็นงานอาชีพเลี้ยงวัวนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ นี่นะครับมาซื้อวัวตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็มาเลี้ยงได้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับและจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ปลูกพืชผักนะครับผมปลูกสตรอเบอรี่นะครับผม เฮียเป็นงานอาชีพแปลกใหม่เนี่ย โคตรเฟี้ยวเลยทุกคนนี่นะครับ คนก็จะมาปลูกประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดนี้กันบ้างนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด ดูรถนะครับ ทุกคน ขายรถประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรถทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถกระบะนะครับผมเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ มีรถรุ่นอะไรบ้าง วันนี้นะครับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับผมนี่นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราเลือกจะซื้อได้เลยนะครับผม นี่นะครับโอ้โหอันนี้คาเมโลนะครับ แพงมากเลยนะครับ แล้วก็มีเบนซ์ด้วย นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถนะครับใครอยากได้ก็มาซื้อได้นะครับ ทุกคนในจุดนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเลเบลนะครับผมก็จะมีจุดที่ craft ของนะครับผม นะครับเราก็จะมีจุดที่ craft อาวุธด้วยนะครับผมนี่ก็จะมีอาวุธเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้เรา craft นะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี้ก็เป็นจุดที่เลเบลนะครับ ทุกคน โอเคนะครับแล้วสำหรับจุดนี้ก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับผมเป็นร้านเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ทุกคนนะ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยน skin ได้นะครับ ที่ร้านค้านี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เราก็เลือกเอานะครับผม skin อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ใช้เงินเขียวซื้อนะครับ ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน เลือกได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูร้านค้า donate กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาซื้อกาชากันนะครับผม กาชาปองนะครับมันจะเป็นกาชาแฟชั่นนะครับทุกคนนะ มีพวกแฟชั่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเราก็มาเลือกดูได้นะครับที่จุดนี้นะครับทุกคน เลือกได้เลยนะครับผมตอนนี้เราซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กระเป๋านะครับผม นะ โอเคนะครับผมนี่ มันจะเป็นพวกมีพวกแฟชั่นของม้าโพนี่นะโอเคนะครับ เราซื้อไปเลยครับ เราลุ้นไปเลย open ไปเลยนะครับเราซื้อมาประมาณ9กล่องนะครับทุกคน10กล่องเราลุ้นไปแล้วกล่องหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกคน โอ้โหทุกคนได้เขาโพนี่นะครับผม ถือว่า rare นะทุกคน <laughs> ได้เขาโพนี่นะครับจะมีเขาโพนี่อยู่อันนึงนะครับ อย่างเฟี้ยวนี่ แหม จะเอาเนี่ย <laughs> วันนี้มันเขานอๆอยู่ข้างบนหัวนะครับผมก็ถือว่าเท่ก็ถือว่าแรงนะคนหายากนะเขาโพนี่เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มาดูได้นะครับตัวท่านใครอยากจะเติมซื้อในกระชาปองก็ได้นะครับทุกคน เซิร์ฟนี้ครับสามารถเล่นได้ในคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะครับผมได้ทุกเวอร์ชันทุก Android เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก่อนจะไปนะครับก็ขอคนหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง BMK ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคนะครับก็ขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง BMK ด้วยนะครับใครจ้างโปรโมทนะครับราคาถูกนะครับผมสำหรับช่อง BMK นะราคาไม่แพงมีแถมด้วยนะครับทุกคน โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเราเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายปูนปูน
Getting live. Getting live.